สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครูหนิงวราภรณ์บัวภานะคะ วันนี้ครูหนิงก็อยู่ที่วัดค่ะทำบุญนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ล้างถ้วยล้างจานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยนะคะมาแบ่งปันนะคะบรรยากาศนะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ วันนี้ครูหนิงก็มีนะคะ ทั้งอาหารคาวอาหารหวานมาถวายพระนะคะ ก็มี ข้าวสวยนะคะ ลาบหมู ไข่ต้มนะคะ แล้วก็แกงหน่อไม้นะคะ แล้วก็ข้าวต้มผัดนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ก็มีบรรยากาศเขียวๆนะคะ นั่งอยู่นะบริเวณริมสระน้ำ นะคะ ก็ขออนุญาตหลวงตาเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้ก็เจรจา กับ <laughs> สุนัขอยู่เมื่อกี้นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดไหมคะทำอะไรกันบ้างนะคะ วันหยุดพักผ่อนไหมนะคะทำอะไรกันอยู่คะวันนี้กินข้าวกินปลากันหรือยังคะ กินข้าวกินปลาหรือยังเห็นน้ำไหมคะน้ำข้างหลังนะคะ ตอน สัปดาห์ที่แล้วเนาะครูหนิงก็ไปไลฟ์อยู่บน สะพานตรง ศาลากลางน้ำนะวันนี้ก็เห็นนะคะตรงนี้มีที่นั่งอยู่นะคะ เห็นตรงนี้มีที่นั่งนะคะ ก็เลยนะคะมานะคะ ปักหลักนะตั้งสดไลฟ์สดตรงนี้เลยนะคะ ก็วันหยุดของเรานะคะ หรือว่าวันทำงานเราก็ทำชีวิตของเราให้มีความสุขนะคะ วันหยุดก็มีความสุขนะคะ ทั้งกับตัวเองกับครอบครัวนะคะ วันทำงานก็ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ ถ้ารู้สึกว่าทำงานไม่มีความสุขนะคะ เราก็ต้องนะคะรู้จักนะคะคิดให้ตัวเองมีความสุขนะคะ คิดง่ายๆนะคะ คิดว่านะคะงานที่เราทำนะเป็นงานอดิเรกนะคะ คิดว่างานที่เราทำนะคะ เราจะทำให้ดีที่สุดนะคะ บอกตัวเองว่าเรารักงานนะคะ เรารักสิ่งที่เราทำนะคะ พอเวลาเราทำในสิ่งที่ดีนะคะ ผลที่ดีมันก็จะตามมานั่นเองนะคะ ขอบคุณการรับชม ขอบคุณทุกการแชร์แบ่งปัน ขอบคุณทุกการติดตามที่เพจครูหนิงวราภรณ์บัวภานะคะ ตอนนี้ครูหนิงไม่มีมือถือแชร์นะคะ ใครที่ช่วยครูหนิงแชร์วันนี้ก็ขอให้โชคดีเงินเข้านะคะ ได้ล้านละแชร์ แชร์ละล้าน ล้านละคอมเมนต์ คอมเมนต์ละล้านนะคะ ก็นำมาแบ่งปันบรรยากาศนะคะ วันนี้ก็โมทนาบุญร่วมกัน ครูหนิงก็มาทำบุญนะคะ นั่นเอง เดี๋ยวปรับกล้องอีกนิดนึง ได้อยู่นะคะโอเคนะคะ ภาพชัดเจนเสียงชัดเจนนะคะ ก็เสียงประมาณนี้เนาะจะได้ไม่รบกวนนะคะ ท่านอื่นนะคะ ที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ที่นี่ก็ร่มรื่นค่ะ เป็นวัดป่านะ ที่อยู่ในอำเภอเมืองนะ ชื่อว่าศรีป่าสักนะคะ ครูหนิงก็มานะคะ ไม่ได้บ่อยมาก แต่ถ้ามีโอกาสก็จะมานะคะ ก็ถือโอกาสที่ดีนะคะ ก็มากันกับคุณสามีนะคะ มากัน2คนนะคะก็ช่วยคุณป้านะคะ ล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ชวนกันมาค่ะการที่เรามีกิจกรรมที่ดีนะคะร่วมกันกับครอบครัวนะคะมันทำให้ครอบครัวเราอบอุ่นนะคะมันทำให้นะคะรักของเรายืนยาวยาวนานนะคะไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่จะกับคุณพ่อคุณแม่ลูกสามีภรรยานะเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะดีทั้งหมดเลย นะคะยิ่งเราทำบุญมากยิ่งเรามีความสุขร่วมกันมากมันก็จะเป็นเหมือนบันทึกความสุขบันทึกบุญนะคะเราสะสมแต้มบุญเราสะสมแต้มความสุขเยอะๆนะคะนึกถึงทีไรมันก็มีความสุขใช่ไหมคะ นึกถึงทีไรใจเราก็เบิกบานนะคะเพราะว่านะคะใจเราได้สะสมนะคะประสบการณ์เราสะสมในสิ่งที่ดีนะคะเราชอบอะไรเราก็ทำแบบนั้นนะคะคือทำในสิ่งที่ดีนะคะแบบนั้นบ่อยๆนะคะความดีพลังความดีมันก็จะอยู่ในตัวเราปกปักคุ้มครองตัวเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้นปกปักคุ้มครองตัวเราให้มีชีวิตที่ถ้าเจออะไรไม่ดีก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณการแชร์ 5,000 ล้านขอบคุณการแชร์50 ล้านขอบคุณการแชร์นะคะ100 ล้านนะคะขอบคุณการแชร์แชร์ละหมื่นแชร์ละแสนแชร์ละล้านนะคะวันนี้ครูหนิงมีหัวข้อดีๆมาแบ่งปันกันนะคะวันที่5 กุมภาพันธ์ 2565 ข้อที่1นะคะเอา3เคล็ดลับนะคะ3เคล็ดลับทำชีวิตมั่งคั่งรับโอกาสทองนะคะข้อที่1ใจสบายมีความสุขนะคะข้อที่2ออกแบบชีวิตมั่งคั่งนะคะข้อที่3เชื่อเราคือคนโชคดี นะคะชีวิตเรานะคะเราออกแบบได้นะคะอย่างที่ครูหนิงเคยแบ่งปันไปเมื่อหลายวันก่อนว่าชีวิตของเรานะคะเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราสามารถนะคะเมื่อวานนี้เนาะเราสามารถเลือกเกิดใหม่ได้เลือกเกิดใหม่ในชาตินี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะให้มันดีขึ้นเราต้องทำอะไรแบบใหม่ๆเพราะว่าเราทำอะไรแบบเดิมๆใช่ไหมคะมันก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆนะคะวันนี้ก็เลือกเกิดใหม่นะคะได้ในชาตินี้เราอยากมีชีวิตแบบไหนนะสบายใจมีความสุขมีความรุ่งเรืองเงินทองโอกาสที่ดีเข้ามายังไงนะคะเราก็ต้องสร้างให้มันเกิดขึ้นนะคะจุดเริ่มต้นที่เราจะไปถึงจุดนั้นนะคะมีความมั่งคั่งร่ำรวยและมีชีวิตที่ดีขึ้นนั้นนะคะเราต้องมีใจสบายมีความสุขนะคะ เห็นบรรยากาศเขียวๆต้นไม้นะคะเสียงนกเนี่ยเสียงนะคะกระอะไรนะคะกระรอกกระแตนะคะ เราก็มีความสุขเนาะมีความสุขกายสบายใจนะคะเวลาที่เราเห็นอะไรที่แบบมันสดชื่นมันสวยงามนะคะตามันสะอาดสะอ้านนะคะนี่แหละค่ะเรียกว่าความสุขนะคะความสุขเราก็สามารถสร้างได้ไม่รอนะคะไม่รอคอยนะคะจากใครนะคะเราเป็นผู้สร้างเราเป็นผู้ให้เราเป็นผู้ผลิตนะคะมีความสุขง่ายกว่ามีความสุขเร็วกว่าจริงไหมคะเห็นด้วยไหมคะว่าเราเป็นผู้ผลิตเป็นผู้สร้างความสุขนะคะเวลาที่เราเป็นผู้ผลิตเป็นผู้สร้างความสุขเหมือนเราเป็นพ่อเป็นแม่ของความสุขเหมือนเราเป็นบิดามารดาของความสุข นะคะเวลาที่มีความทุกข์เวลาที่เจอวิกฤตเวลาที่เจอนะคะอะไรนะคะก็ไม่สามารถที่จะทำร้ายความสุขเราได้เพราะว่าเราเป็นผู้สร้างเราเป็นผู้ให้เราเป็นผู้ผลิตนะคะมันก็อยู่กับเราแล้วก็เกิดขึ้นกับเรานะคะได้บ่อยๆนะคะ เวลาที่มีความทุกข์นะคะ มีความเครียดอึดอัดคับข้องใจทุกเรื่องงานทุกเรื่องคนรักทุกเรื่องเงินทุกเรื่องสุขภาพนะคะทุกเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะคะทุกคนมีความทุกข์ประจำตัวประจำกายของแต่ละคนเนาะแล้วก็นะคะเวลาที่เรามีความทุกข์นะคะมักคิดอะไรไม่ออก นะคะครูบาอาจารย์บอกว่านะคะกุศลกับอกุศลมันไม่สามารถเกิดพร้อมกันได้เมื่อมีจิตใจที่ดีมีกุศลในใจนะคะมีกุศลในการกระทำที่ดีนะคะสิ่งที่ดีนะคะย่อมเกิดไม่ได้ นะคะ ความคิดลบนะคะความทุกข์ความเศร้าความหม่นหมองก็ไม่เกิดฉะนั้นแล้วก็สร้างจิตกุศลนะคะ ให้นะคะเยอะๆบ่อยๆนะคะความทุกข์จะได้ไม่เข้ามาถึงกายถึงตัวเรานะคะ เราก็ฝึกนะคะครูหนิงก็ฝึกเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะมันปกติก็จะไลฟ์ในห้องส่งใช่ไหมคะที่บ้านวันนี้ก็ออกนอกสถานที่ก็ ใช้กำลังเขาเรียกว่าใช้กำลังใจกายกำลังใจอย่างเยอะเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าตื่นตั้งแต่เช้านะคะทำข้าวต้มผัดตั้งแต่เมื่อวาน นะคะ คือทำเองค่ะ คือครูหนิงต้องการพิสูจน์ตัวเองเนาะว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำดีสักเรื่องสักราวนึงอ่ะเราจะทำเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นจนจบไหมนะคะโดยที่ไม่มีผู้ช่วยนะคะจะทำได้ไหมแล้วก็ต้องตื่นแต่เช้าต้องเตรียมข้าวปลาอาหารนะคะต้องเตรียมวางแผนการเดินทางเพราะว่าไม่ได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้บ้านครูหนิงเนาะทำไมไม่ทำบุญใกล้บ้านนู่นนะ บางคนอาจจะเคยสงสัยนะคะ คือเราทำได้ทุกที่นะคะแต่ว่าครูหนิงอยากจะเขาเรียกว่าฝึกความขยันความอดทนของตัวเองนะคะว่าจะทำได้ไหมถ้าไกลบ้านก็ไกลพอสมควรประมาณ 40-50 กิโลได้นะคะเพราะว่าอยู่ครูหนิงอยู่อำเภอหล่มสักเนาะแล้วก็ที่วัดอยู่อำเภอเมืองนะคะที่วัดอยู่อำเภอเมือง ป้าหาอะไรคะ ก็นะวัดอยู่อำเภอเมืองครูหนิงก็เลยนะคะมาที่วัดนะคะก็ชอบบรรยากาศที่นี่ค่ะร่มรื่นเย็นสบายนะคะรู้สึกมีความสุขเลยอยากจะแบ่งปันกิจกรรมความสุขให้กับพี่น้องๆนะคะแต่ว่าครูหนิงก็ยังไม่ได้นะคะแชร์รูปยังไม่ได้แบ่งปันรูปให้ได้โมทนาบุญร่วมกันนะคะกับบุญนะกุศลในเช้านี้นะคะได้ร่วมบุญร่วมกันโมทนาบุญร่วมกันใครที่อยากจะนะคะส่งปัจจัยมาร่วมบุญกับครูหนิงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็มีทั้งบัญชีบุญก็มีในที่เพจลองไปดูได้หรือจะส่งมาที่บัญชีสนับสนุนการผลิตสื่อนะคะแล้วก็กำลังใจนะคะก็สามารถส่งมาได้เดี๋ยวครูหนิงแบ่งนะคะเงินนะคะมาทำบุญทำทานต่อนั่นเองนะคะพรุ่งนี้ครูหนิงก็จะมีไปทำบุญ ไปบวชพระนะคะไปบวชพระนะคะเป็นหลานของพี่ปุ้ยนะพี่ปุ้ยก็คือคุณสามีของครูหนิงนะคะก็เป็นหลานนะคะ บวชนะคะน่าบวชพระหมู่นะคะน่าประมาณ3องค์นะคะใครที่อยากจะร่วมบุญกับครูหนิงก็สามารถส่งปัจจัยมาได้ถ้าไม่สะดวกไปทำบุญที่ไหนเนาะนะคะอยากร่วมบุญด้วยกันก็สามารถส่งปัจจัยมาได้เดี๋ยวครูหนิงจะนะไปถอนเงินนะคะไปเบิกเงินไปนะคะกดเงินนะคะไปทำบุญนะพรุ่งนี้นะคะก็โมทนาบุญร่วมกันได้นะคะก็นี่แหละค่ะมาแบ่งปันกิจกรรมนะที่ทำให้เรามีความสุขกายสบายใจเราทำได้ง่ายๆนะคะกับสิ่งที่อยู่รอบตัวของเรานะคะ คนที่รักตัวเองนะคะ ก็จะนี่แหละค่ะสามารถมีความสุขได้ง่ายๆนะคะกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวที่มี นะคะกับนะคะ เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมนะคะไม่ได้คิดว่าต้องมีอันนั้นต้องมีอันนี้นะคะจะมีความสุขต้องประสบความสำเร็จแบบนั้นแบบนี้ถึงจะมีความสุขต้องได้ไปนู่นไปนี่ที่ แบบไกลๆนะคะถึงจะมีความสุขนะคะความสุขก็เกิดขึ้นกับเราที่เราสามารถ ขออภัยนะคะมีสามารถที่จะแบบ นะคะเพลิดเพลินกับบรรยากาศนะคะรอบตัวรอบข้างได้นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะครูเก่งขอบคุณการแชร์ 5,000 ล้านโมทนาบุญด้วยกันนะคะตอนนี้ครูหนิงอยู่ที่วัดนะคะวัดศรีป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะบรรยากาศน้ำเย็นๆข้างหลังนะคะเป็น สระน้ำเลี้ยงปลานะคะอาทิตย์ที่แล้วครูหนิงก็ พาไปให้อาหารปลาเนาะนะคะปลาก็เยอะแยะมากมายนะคะวันนี้หลวงตาอยู่วัด ก็นะคะได้ถวายนะคะ อาหารเรียบร้อยแล้วนะคะมีหลวงตากับหลวงพี่นะคะ อีก2องค์นะคะก็ ทำภารกิจ ช่วยล้างจานเรียบร้อยละก็เลยมี นะคะได้เวลาที่จะมาเจอกับพี่ๆน้องๆทุกท่านเนาะนะคะแบ่งปันบรรยากาศนะคะที่ร่มรื่นนะคะเดี๋ยวนะคะท้ายรายการเดี๋ยวจะพาไปไหว้หลวงพ่อโตที่ด้านบนนะคะ ไปด้านบนตรงนู้นแต่ตรงเนี้ยเป็นสระเนาะถัดไปก็จะเป็นถนนที่แบบเข้าสวนเข้าไร่นะตรงนั้นตรงข้างหลังกล้องนี้ก็จะเป็นถนนเข้าสวนเข้าไร่เหมือนกัน ได้ยินเสียงนกชัดไหมคะ โหยเสียงนกชัดเจนบรรยากาศดีมากต้นไม้เยอะมากนะคะ ต้นไม้เยอะมากร่มรื่นมีความสุขกายสบายใจ นะคะรู้สึกว่าหายใจนะคะได้เต็มปอดนะคะรู้สึกว่า เนาะมันก็เวลาที่เรามันสบายทำดูอะไรแบบสบายตาอยู่ที่นะคะเขียวๆโล่งๆกว้างๆอยู่ที่แปลกตาเนี่ยมันก็มีความสุขได้แบบนี้นะคะแบบง่ายๆนี่เองนะคะอันนี้คือข้อที่1นะคะใจสบายมีความสุขทุกท่านล่ะคะมีกิจกรรมความสุขของตัวเองทำอะไรกันบ้างเขียนมาแชร์แบ่งปันได้นะคะครูหนิงก็มีความสุขง่ายๆแบบนี้ค่ะทำบุญทำทานเล่นกับหมากับแมวนะคะเมื่อเช้านี้นะครูหนิงก็เล่นกับน้องหมาที่วัดนะคะหลายตัวมากๆเลยนะคะนหลวงตาเลี้ยงนะคะสุนัขหลายตัวนะคะ โอ้ก็มีทั้งจ่าฝูงเมื่อกี้ก็นะจ่าฝูง <laughs> มาแบบนะยืนบนนี้เลยค่ะแบบนะคะเขาก็พยายามทำตัวเป็นแบบ นะเจ้าถิ่นแบบนะเธอมาทำอะไรแบบนี้มาทักทายนะคะก็หลายตัวเลยทีเดียวนะคะก็ครูหนิงก็พยายามจำชื่อพยายามมาให้บ่อยที่สุดนะคะ สุนัขจะได้จำได้นะคะเผื่อมาทำบุญโรงทานนะคะก็จะได้แบบนะคะทุกอย่างราบรื่นนะคะก็อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่เราอยากมา สะสมบุญสะสมความดีนะคะแล้วก็ทำตัวเองให้มีความสุขนั่นเองนะคะ โอเคนะคะต่อไปข้อที่2นะคะออกแบบชีวิตมั่งคั่งนะคะเราออกแบบชีวิตของเรานะคะแบบไหนอยากได้อะไรอยากประสบความสำเร็จแบบไหนนะคะมั่งคั่งร่ำรวยสไตล์อะไรนะคะเราก็ต้องออกแบบนะคะชีวิตของเรานะด้วยตัวเราเองนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะก็มันเริ่มตั้งแต่ความคิดจริงไหมคะความคิดนั่นแหละค่ะคิดดีคิดบวกคิดในทางที่ดีคิดในทางสร้างสรรค์คิดจะทำในสิ่งที่ดี นะคะคิดนะคะจะสะสมบุญสะสมความดีคิดจะช่วยเหลือใครคิดจะแบ่งปันอะไรใครนะคะก็คือมีความมั่งคั่งร่ำรวยตั้งแต่ความคิดละนะคะพอเราคิดได้ซ้ำๆบ่อยๆนะคะมันก็จะล้นออกมาเป็นคำพูดที่ดีนะคะโอ้ชอบอวยพรผู้คนนะคะเวลาที่คนประสบความสำเร็จนะคะเรื่องอะไรนะคะได้อะไรโชคดีเรื่องอะไรเนี่ยก็นะคะจะชอบแสดงความยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะครับที่ประสบความสำเร็จที่ได้อันนั้นได้อันนี้นะคะโอ้ยโชคดีจังเลยนะคะไปทำอะไรมาทำไมโชคดีแบบนี้อะไรใช่ไหมคะเราก็พูดไปนะคะเราไม่หวงคำอวยพรเราไม่หวงคำชื่นชมนะคะเพราะว่าเราพูดบ่อยนะคะเราทำบ่อยสิริมงคลมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา นะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้สร้างนะคะเราเป็นผู้ให้นะเราเป็นผู้ผลิตนะคะ เราเป็นผู้ทำในสิ่งที่ดีเราก็จะได้นะคะดีกับสิ่งที่เราทำแน่นอน <coughs> ขออภัยนะคะก็การที่เรานะคะได้พูดจาดีๆให้กำลังใจให้ความรักให้ความห่วงใยให้ไอเดียนะคะถือว่าเป็นการให้แบบธรรมทานนะคะให้แบบธรรมทานนี่สูงกว่าวัตถุเนาะวัตถุทานก็ที่เราทำบุญทำทานใส่บาตรให้ของนะคะนู่นนี่นั่นนะคะเป็นวัตถุแต่ที่สูงขึ้นมาอีกก็เป็นธรรมทานนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เรามีนะคะโดยไม่ได้ลงทุนเลยเนาะแค่ลงทุนแค่ใจว่า นะคะเราจะทำในสิ่งที่ดีเราให้กำลังใจผู้คนเราให้ความรู้ในสิ่งที่เรามีเราสละเวลาทำเนี่ยนะคะเนี่ยแหละค่ะเป็นบุญที่สูงขึ้นมานะคะบุญที่สูงขึ้นมาจากวัตถุแต่สูงขึ้นไปอีกกว่านั้นนะคะก็คือนะคะอภัยทานนั่นเองนะคะอภัยความทุกข์ที่มันอยู่ในตัวเราที่ความผิดพลาดความล้มเหลวความผิดหวังนะคะสิ่งต่างๆที่นะคะมันนะคะเกิดขึ้นแล้วนะคะเราไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็แล้วแต่นะคะเราก็ให้อภัยซะเราเริ่มต้นใหม่ นะคะเริ่มต้นใหม่นะคะลิขิตออกแบบชีวิตใหม่ นะคะเราต้องทำใหม่ค่ะมันถึงจะได้สิ่งใหม่ถ้าทำแบบเดิมมันก็ได้นะแบบเดิมนะคะเรานะคะให้ พอว่าเราให้ นะคะ ให้อภัยตัวเองได้แล้วนะคะเราก็จะสามารถให้อภัยผู้อื่นได้เช่นเดียวกันนะคะให้อภัยผู้อื่นนะที่เคยทำอะไรไม่ดีกับเรานะคะใส่ร้ายป้ายสี นะคะกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถให้อภัยได้ให้อภัยความทุกข์นะคะออกจากตัวเองเนี่ย นะคะ เราจะได้หมดทุกข์นะคะหมดโศก นะคะแต่ถ้าเรายังหวงนะคะ ความทุกข์มันก็อยู่กับตัวเราแต่ถ้าเราให้อภัยนะคะไปนะคะคนที่จะได้ดี <laughs> ก็คือตัวเรา นะคะใครจะให้อภัยตอบหรือไม่ให้อภัยตอบก็แล้วแต่เป็นเรื่องของเขานะถ้าเป็นคนเนาะนะคะ มันเป็นเรื่องของเขาหน้าที่ของเราคือเราเอาความทุกข์ออกจากตัวนะคะเราเอาความทุกข์สละความทุกข์ออกจากตัวนะคะมันก็จะไม่มีอะไรที่มารั้งนะคะความโชคดีชีวิตที่ดีขึ้นความร่ำรวยความรุ่งเรืองของคุณได้นั่นเองนะคะมีแต่ชีวิตที่ขาขึ้นมีแต่ชีวิตร่ำรวยไปไหนก็เจอโอกาสที่ดีนะไปไหนก็เจอแต่คนดีๆนะไปไหนก็บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะมีความสุขนะคะไปไหนก็ได้รับโอกาสทองนะคะไปไหนก็ได้รับความรักความเมตตานะคะทั้งจากคนสัตว์สิ่งของนะคะสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นแบบนั้นนะคะก็อันนี้ก็ต้องพูดกันทุกวันเนาะนะครูหนิงก็แบ่งปันทุกวันนะคะ <coughs> กับการที่เราทำบุญแบบวัตถุทานธรรมทานอภัยทานนี้เป็นเหตุทำให้นะคะเกิดทรัพย์นั่นเองนะคะเราต้องทำถี่ๆบ่อยๆนะคะเพราะว่าเรากินบุญเก่าทุกวันเราต้องทำบุญใหม่ทุกวันนะคะแม้ว่าเราอยู่เฉยๆเราก็กินบุญเก่านะคะทุกวันเราก็สะสมบุญใหม่ให้มันทันนะคะทันความรุ่งเรืองทันความร่ำรวยนะคะทันนะคะกับอุปสรรคปัญหาต่างๆเราจะได้แก้ไขได้นั่นเองนะคะก็อันนี้คือข้อที่2ออกแบบชีวิตมั่งคั่งนะคะก็ต้องออกแบบด้วยตัวเราเองต่อไปข้อที่3นะคะเชื่อเราคือคนโชคดี นะคะคุณเชื่อไหมคะว่าคุณเป็นคนโชคดีเราต้องเชื่อนะว่าเราคือคนโชคดีโชคดีนะคะที่ไปไหนก็มีแต่ความราบรื่นติดต่อประสานงานก็ราบรื่นคุยกับใครก็มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ทำอะไรก็มีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้น นะคะ <coughs> เรียกว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็นะคะผ่านสบายราบรื่นเพราะว่าเราเชื่อว่าเราเป็นคนโชคดีนะคะ ความเชื่อนะคะเวลาที่เราเชื่อในสิ่งที่ดีมันเป็นเหมือนนะคะประตูใจที่ถูกเปิดออกว่า มันต้องไปทางนี้มันต้องทำแบบนี้มันราบรื่นผ่านสบายนะคะแน่นอนนะคะก็ต้องมันก็เป็นแบบนี้โดยธรรมชาตินะคะเราเชื่อแบบไหนนะคะสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นกับเรานะคะจริงไหมคะ เราเชื่ออะไรนะคะมันก็สิ่งนั้นก็เกิดขึ้นกับเราเราเชื่อว่าเราเป็นคนดีนะคะเราเชื่อว่าเราเป็นคนร่ำรวยเราเชื่อว่าเราเป็นคนโชคดีนะคะมันก็ตามนั้นนะคะจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อนะคะว่าเราเป็นคนโชคดีเราเป็นคนดีเราเป็นคนหาเงินเก่งเราเป็นคนอะไรที่ดีที่เราอยากให้เกิดขึ้นน่ะนะคะสิ่งนั้นมันก็เลยไม่เกิดขึ้นแต่สิ่งไหนที่เราเชื่อนะคะเราเชื่อแบบนั้นมันถึงเกิดขึ้น นะคะอันนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าสะสมนะคะ แล้วก็ทำบ่อยๆ นะคะทำอะไรที่ซ้ำๆบ่อยๆนะคะทำนะคะด้วยความเชื่อมั่นทำด้วยความดีทำด้วยความขยันหมั่นเพียรอยากเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองนะคะก็ต้องมีวินัยทำในสิ่งที่ดีทุกวัน นะคะพอทำบ่อยๆนะคะมันก็เกิดความเชื่อความศรัทธา นะคะกับนะคะสถานการณ์กับเหตุการณ์กับการกระทำนั้นนะคะ เนาะแล้วก็นะคะพอเราทำบ่อยๆนะคะมันก็จะมีแบบ มันมีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะมีคนนะคะ มาพูดมาถามนะคะหรือว่านะคะมาว่าอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็จะแบบไม่สนใจนะคะไม่สนใจเพราะว่า เรา ไม่เชื่อเราก็จะทำต่อไปนะคะเราไม่เชื่อกับคำพูดนะของคนที่นะคอยมาว่าเราอะไรเงี้ยหรือคอยมาตักเตือนเราว่าหยุดเธออย่าทำอันนั้นอย่าทำอันนี้เขาทำกันเยอะแล้วนะเราทำไม่ได้หรอกเราทำไม่ประสบความสำเร็จหรอกนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะเราก็ไม่เชื่อเพราะว่าเราเชื่อมั่นในความดีเราเชื่อมั่นในความโชคดีเราเชื่อมั่นว่าเราทำในสิ่งที่ดีมันต้องได้ดีแน่นอน นะคะจะเกิดขึ้นประสบความสำเร็จเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะก็เกิดขึ้นแน่นอนนะคะเพราะว่าเราสร้างเหตุได้ผลที่ดีแน่นอนนะคะแต่เมื่อใดที่เราไม่ได้สร้างเหตุนะคะผลก็ไม่เกิดขึ้น นะคะ ผลไม่เกิดขึ้นหว่านพืชยังไงก็ได้ผลแบบนั้นเนาะนะคะแล้วก็นะคะ คือเมื่อความโชคดีเมื่อสิ่งที่ดีเกิดขึ้นมันก็เป็นผลที่เราได้ทำนะคะมันยังไม่เกิดขึ้นเราก็ทำต่อไปนะคะทำจนกว่านะคะจะหมดชีวิตของเราเนี่ยค่ะหมดลมหายใจนะคะก็ยังทำต่อไปเพราะเราเป็นคนดีก็ขยันทำดีขยันสร้างความสุขขยันให้และแบ่งปันนะคะสม่ำเสมอนั่นเองนะคะก็เป็นยังไงบ้างคะ3เคล็ดลับในวันนี้ที่ครูหนิงนำมาแบ่งปันกัน นะคะ3เคล็ดลับทำชีวิตมั่งคั่งรับโอกาสทองนะคะข้อที่1ใจสบายมีความสุข ข้อที่2ออกแบบชีวิตมั่งคั่งข้อที่3เชื่อเราคือคนโชคดีนะคะชอบหัวข้ออะไรก็เขียนมาได้นะคะอยากถามอะไรครูหนิงก็เขียนมาได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็นะวันนี้ก็นะแบ่งปันนะในฉบับกระชับนะคะว่าเสียงครูหนิงก็นะคะเริ่มแห้งแล้วนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะวันนี้อากาศเย็นนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะคะใครมีคำถามอะไรก็สามารถส่งคำถามมาได้ที่ใต้คอนเทนต์นี้หรือใน inbox นะคะอะไรที่ครูหนิงรู้เดี๋ยวจะมาตอบกันอะไรที่ไม่รู้นะคะเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้นะคะ ก็เอาฝากไว้นะคะอะไรที่เวลาที่คุณจะทำอะไรในสิ่งที่ดีนะคะอย่าไปคิดเยอะค่ะทำเลยนะคะคือสิ่งที่ดีอ่ะคือความถูกต้องใช่ไหมคะไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นทำเลยนะคะบุญเล็กบุญน้อยนะคะมันเป็น พลังบุญที่มันสามารถรวมกันเป็นหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะแม้ว่าการเก็บขยะนะคะที่เราเห็นมันหล่นเราเดินไปเห็นหล่นแล้วเราเก็บเนี่ยก็คือความดีนะคะเราเห็นนะคะสัตว์ตกน้ำนะคะสมมุติว่าเห็นนะคะแมลงมุมตกน้ำเห็นนกตกน้ำนะคะหรือว่าเห็นอะไรที่เราพอช่วยได้นะคะเราก็ทำนะคะทำให้มันเป็นนิสัยฝึกจากเล็กๆน้อยๆเรื่องที่ยิ่งใหญ่มันก็เกิดจากการที่เราสะสมเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะเรื่องใหญ่ๆเราก็จะอยากทำเองนะคะทำดีไม่รีรอนะคะแล้วก็โชคดีความมั่งคั่งความร่ำรวยโอกาสที่ดีเกิดขึ้นกับคนที่สะสมบุญสะสมความดีนะคะ บ่อยๆนะคะก็นะคะแล้วนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะยังไม่รู้ว่าจะหาตัวช่วยในการดูแลสุขภาพยังไงนะคะก็แนะนำนะคะ ชาขิงนะคะขิงผง นะคะบางคนก็เรียกชาขิงบางคนเรียกขิงผงเนาะคนหนิงก็เรียกขิงผงนะด้วยนะคะชาขิงด้วยนะคะก็มีโปร10แถม2นะคะซองละ50บาทขนาด100กรัมถึงสิ้นเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะก็สั่งมาได้ Pre-order 3-5 วันนะคะเพราะว่าทำแบบโฮมเมดนั่นเอง นะคะไม่มีในสต็อกนะคะก็คือแต่ละครั้งที่ส่งก็คือทำใหม่นะคะก็แล้วแต่ปริมาณนะคะจำนวนนะคะครั้งที่คุณสั่งนะคะว่าคุณสั่งนะคะมากน้อยนะคะขนาดไหนถ้ามากก็จะใช้เวลาในการผลิตนะคะหลายวันถ้าน้อยนะคะก็ตามนั้นนะคะเพราะว่านะคะต้องไปดูขิงนะคะทำนะคะแล้วก็วันส่งนะคะก็เป็น3วันถึง5วันนะคะประมาณนี้นะคะแล้วท่านไหนที่อยากรู้เคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตของตัวเองนะคะมั่งคั่งร่ำรวยเจอโอกาสที่ดีนะคะมีชีวิตแบบวิถีเทพนะคะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกด้านนะคะก็คือ เราต้องเข้าใจความรักก่อนนะคะ ความรักในคอร์สความรักพรีเมียมนะคะก็มี29เคล็ดลับนะคะที่ทำให้คุณเป็นคนที่พรีเมียมเจอสิ่งที่พรีเมียมนะคะแบบดีที่สุดนั่นแหละค่ะนะคะสามารถนะคะส่งสลิปมาที่ inbox ได้ราคาเต็มก็ ช่วงนี้เป็นราคาเต็มนะคะขออภัยนะคะ 12,999 บาท เดี๋ยวจะมีคอร์สฟรีเร็วๆนี้นะคะ ครูหนิงก็ยังไม่ได้ขึ้นปกเนาะนะคะ เดี๋ยวขึ้นปกนะคะ เดี๋ยวนะแจ้งกันนะคะว่ามีกติกายังไงนะคะ แน่นอนว่าถ้าคุณใช้ความรักเป็น ถ้าคุณเข้าใจความรัก ความรักไม่ใช่แค่เชิงหนุ่มสาวนะคะ ความรักในตัวเอง ความรักในงาน ความรักสุขภาพนะคะ ความรักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวนะคะ มันทำให้ชีวิตของคนประสบความสำเร็จนะคะ คนที่ยังไม่กล้าทำอะไร ยังไม่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ยัง หรือว่านะคะทำไปแล้วแบบยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วไม่เข้าใจความรัก ใช้ความรัก ใช้พลังความรักนะคะ เปิดคลังความรักของตัวเองไม่ครบหรือไม่เป็นนั่นเองนะคะ ถ้าเรารักนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นนะคะเรามีเวลาดูแลเอาใจใส่กับสิ่งนั้น มีเวลาบริหาร มีเวลาจัดการให้มันดีนะคะ ให้มันดีขึ้น ให้มันยอดเยี่ยมขึ้น สิ่งนั้นนะคะ ถ้าเป็นต้นไม้นะคะ ถ้าเป็นดอกไม้ ถ้าเราดูแลเอาใจใส่ดี ผลมันก็งามใช่ไหมคะ ไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ ออกลูกออกผลนะคะ ดกนะคะ ตามนั้น ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเข้าใจความรักนะคะ ในการรักตัวเอง นะคะ ในการรักตัวเอง ในการพัฒนาตัวเอง ให้ตัวเองมีความสุขกายสบายใจ ให้ตัวเองทำในสิ่งที่ดีอยู่เสมอ ให้นะคะตัวเองได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเนี่ย นะคะ ยังไงชีวิตก็รอดปลอดภัยนะคะ รู้จักใช้ศิลปะในการใช้ชีวิตนะคะ รักตัวเองเป็น เราก็จะสามารถรักผู้อื่นเป็นนะคะ เรายังรักผู้อื่นไม่ได้ เรายังดูแลผู้อื่นไม่ได้ เพราะว่าเรายังดูแลตัวเองนะคะ ยังไม่มากพอนะคะ วันนี้ไม่สายนะคะ เราดูแลตัวเอง เรารักตัวเองนะคะ เพื่อที่เราจะได้ดูแลผู้อื่น แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นนะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ ปู่ย่าตายายนะคะ สิ่งที่เราอยากจะทำนะคะ เราก็จะสามารถทำได้นะ ดูแลอะไรที่เราอยากจะดูแลนั่นแหละค่ะ เราก็จะสามารถทำได้เองนะคะ เพราะว่ามันจุดเริ่มต้นก็คือความรัก นะคะ รักด้วยปัญญานะคะ รักด้วยสตินะคะ สมาธิปัญญานะคะ มันถึงจะนะคะ เกิดนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เกิดนะคะสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ก็นะคะ แบ่งปันกันเพียงเท่านี้เนาะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขไปรับเงินรับทองรับโอกาสที่ดีนะคะ ไปออกแบบชีวิตนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยในแบบสไตล์ของเรานะคะ เราไม่เปรียบเทียบกับใครนะคะ ว่าคนนั้นคนนี้มีมากมีน้อยนะคะ เรามีเท่านั้นเท่านี้นะคะ เราไม่เปรียบเทียบนะคะ เรานะคะ เป็นแบบของเราที่เราเป็นเนี่ยนะคะ เป็นคนที่พรีเมียมนะคะ แบบดีที่สุดนะคะ <coughs> แบบดีที่สุดนะคะ พรีเมียมขนาดไหนระดับไหนนะคะเราก็ทำให้มันสุดๆไปเลยนะคะทำให้สุดๆไปเลยเดี๋ยวชีวิตมันดีขึ้นดีขึ้นเดี๋ยวเงินทองตามมาเองเดี๋ยวโอกาสที่ดีตามมาเองเดี๋ยวโชคดีนะคะความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะตามมาเองนะคะก็นะคะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะใครที่นะคะมีคำถามอะไรก็เขียนมาได้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะจงทำในสิ่งที่ดีต่อไปจงเชื่อมั่นศรัทธาในความดีตัวเองจงเชื่อว่าตัวเองเป็นคนโชคดีนะคะเมื่อเชื่อนะคะก็เหมือนเปิดประตูเปิดใจ นะคะรับโอกาสที่ดีรับสิ่งที่ดีเข้ามานั่นเองนะคะ เราทำได้ค่ะไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นะคะก็ลองทำดูลองเอาเคล็ดลับนี้ไปปรับใช้ดูนะคะขอบคุณการรับชมขอบคุณทุกการแชร์แบ่งปัน ไหนพบกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะว่าจะมีบรรยากาศแบบไหนไหมอะไรยังไงนะคะหรือว่าจะเป็นที่บ้านห้องส่งนะคะเดี๋ยวแจ้งกันนะคะโอเคนะคะวันนี้ครูหนิงวราภรณ์บัวภาลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ